สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับ Dragon Ball Super ทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นตัวเต็มของมังงะ Dragon Ball Super ในตอนที่ 90 นะครับซึ่งจะเป็นเหตุการณ์ก่อน movie Dragon Ball Super Super Hero ซึ่งในตอนหน้านะครับจะเข้าสู่ movie แล้วนะครับจึงทำให้ตอนนี้ก็ค่อนข้างสำคัญเลยนะกับเรื่องราวต่างๆ ที่พวกเรานั้นจะได้รับชม แต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage โดยเริ่มตอนของมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์ในตอนที่ 90 นะครับ เราจะเห็นว่าคูริรินนั้นเนี่ยก็คือเอารูปนะครับของพวกอัลฟาทั้ง 3 ตัวเนี่ยมาถามชาวเมืองเลยครับว่าเห็นไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยเดินป้วนเปี้ยนตรงนี้บ้างหรือเปล่า แต่ทันใดนั้นเองนะครับมีเสียงผู้หญิงเนี่ยกรีดออกมานะครับแล้วเราก็จะเห็นเป็นลูกตานะครับของใครบางคนนั้นหลุดลงมา ก็แน่นอนนะครับเป็นลูกตานะครับของ1ใน3อัลฟานะครับคูริลินเห็นแบบนั้นก็รู้ได้ทันทีแหละครับว่าไอ้พวกที่เขาตามหาอยู่เนี่ยอยู่ที่นี่นี่เอง โดยคูริลินนะครับก็เลยแสดงตนแหละครับว่าตนเองนั้นเป็นตำรวจนะครับแล้วก็ต้องการนะครับจะพบเจ้านายเนี่ยก็ไอ้เจ้า3อัลฟานี้ให้เจ้านายนั้นนะครับไปให้ปากคำที่โรงพักด้วย ซึ่งในร้านที่มีเจ้าอัลฟาอยู่นั่นเองนะครับไม่อยู่ที่นั่นด้วยคูริลินนะครับก็สังเกตเห็นเลยครับว่านี่เธอเนี่ยเป็นคนของแก๊งปีรับไม่ใช่หรอ พวกอัลฟาเห็นแบบนั้นนะครับก็เลยตั้งใจจะย่องหนีคูริลินนะครับก็เลยหยิบปืนออกมาเพื่อขู่ให้ทั้ง3คนนี้เนี่ยยอมไปที่โรงพักซะด้วยเหตุการณ์ถูกตัดไปที่โกเทนนะครับที่กำลังนั่งเมฆสีทองนะครับกำลังไปเรียนที่โรงเรียน ซึ่งในตอนนั้นเองนะครับรถบัสโรงเรียนเนี่ยก็กำลังจะออกนะครับเพื่อนของเขาเนี่ยก็เลยมาเตือนแหละครับว่าเนี่ยรถบัสจะออกแล้วนะ แต่เพื่อนๆนั้นก็สงสัยแหละครับว่าทำไมกันโกเทนเนี่ยที่บ้านอยู่ใกล้โรงเรียนเนี่ยทำไมพวกเขาไม่เคยเห็นโกเทนเลย อันนี้ก็คือโกเทนโกหกทุกคนนะว่าบ้านอยู่ใกล้โรงเรียนเพราะจริงๆแล้วบ้านเขาอยู่ไกล ซึ่งโกเทนก็บอกเลยครับว่าก็เขานั้นไม่ค่อยได้ออกนอกบ้านสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็เพื่อนเนี่ยก็ถามโกเทนอีกนะครับแหมช่างถามเหลือเกินนะครับว่าทำไมการโกเทนเนี่ยถึงได้ไปสนิทกับทรังล่ะทั้งที่ทรังนั้นอายุเยอะกว่าโกเทนตั้งปีหนึ่งแน่โกเทนก็เลยอธิบายแหละครับว่าอ๋อก็พ่อของเราสองคนน่ะสนิทกันน่ะตอนเนี้ยพวกเราก็เหมือนกันเป็นญาติไกลๆนั่นแหละก็เลยสนิทกันตั้งแต่เด็กโดยผู้หญิงที่ชื่อไฟล่านะครับที่เหมือนจะแอบชอบทรังอยู่นะครับก็เลยขอร้องโกเทนแหละครับว่าช่วยชวนทรังเนี่ยไปงาน dance party ด้วยนะแต่โกเทนนั้นนะครับก็เหมือนจะปฏิเสธไปไกลๆนะครับว่ามันเป็นเรื่องยากนะครับแต่ยังพูดไม่ทันจบนะครับอยู่ดีๆรถบัสนั้นนะครับก็เบรกดังเอียดซึ่งสาเหตุที่รถบัสนั้นต้องเบรกนะครับเพราะว่ามีหนุ่มนะครับหน้าตาคล้ายเอลวิสนะครับซึ่งเป็นเบต้าหมายเลข7นั้นได้ทำการขวางรถบัสเอาไว้แล้วก็บอกแหละครับว่านี่ซุนโกเทนนายเนี่ยออกมาจากรถนั้นซะฉันรู้นะว่านายเนี่ยคือไซย่าแมนโกเทนเห็นแบบนั้นนะครับจึงปีนหน้าต่างรถบัสหนีออกไปนะฮะด้วยความรำคาญและเขานั้นนะครับก็ได้กลายร่างนะครับเป็นไซย่าแมน X2 ในทันทีนะครับก็คือแอบนะแล้วก็กลับมาเป็นไซย่าแมน X2 ในการไปท้านะครับกับอัลฟา7นะครับซึ่งไซย่าแมน X2 นั้นก็กระทืบนะครับอัลฟา7นะครับที่หน้าตาคล้ายเอวิสเนี่ยเละตุ้มเป๊ะเต็มไปหมดเลยและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่โรงเรียนในตอนนี้นะครับโดยทรังนั้นถูกเพื่อนชวนนะครับไปงานปาร์ตี้นะครับและเพื่อนก็บอกแหละครับว่าในงานปาร์ตี้ครั้งนี้เนี่ยจะมีนะครับตัวคลีนก็อตเนี่ยมาในงานครั้งนี้ด้วยนะแต่ทรังนั้นนะครับก็ไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่นะครับว่าจะใช่ตัวจริงหรือเปล่า และทันใดนั้นเองนะครับไมเนี่ยก็เดินมายืนข้างๆทรังแล้วเธอนั้นนะครับเมื่อเห็นหน้าของคลีนก็อตนะครับก็นึกบางสิ่งบางอย่างได้เลยชวนทรังนะครับไปงานเลี้ยงเต้นรำนะครับกับเธอด้วยโดยในระหว่างนั้นเองนะครับดรเฮโดนั้นเนี่ยก็ได้แอบสืบข้อมูลตรงนี้นะครับและก็ได้ยินนะครับว่าเดี๋ยวจะมีคลีนก็อตเนี่ยมาที่นะครับโรงเรียนก็เลยยกเลิกภารกิจทุกอย่างนะครับเพราะว่าจะต้องไปที่งานปาร์ตี้กันซะก่อนซึ่งทรังนะครับก็ไปบอกโกเทนเรื่องนี้แหละครับว่าเดี๋ยวเนี่ยจะได้ไปงานปาร์ตี้กับไมด้วยนะซึ่งโกเทนนั้นนะครับก็งงหน่อยๆนะครับแต่ทันใดนั้นเองนะครับมีแมลงเนี่ยที่เป็นตัวสืบเนี่ยมาสืบอยู่ข้างๆหูของโกเทนใช่ไหมซึ่งทรังเนี่ยเดินไปแล้วใช่ไหมไมนั้นก็เลยดึงแขนโกเทนออกมานะครับให้ดูแหละครับว่าตอนนี้เนี่ยมีแมลงเนี่ยพยายามสอดแนมอยู่โดยไมก็บอกแหละว่าตอนนี้เนี่ยมีคนเนี่ยกำลังสอดแนมพวกเราอยู่และฉันไปสืบมาแล้วว่าไอ้คนที่สอดแนมนั่นน่ะคือดรเฮโดเป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกแต่ไมนะครับไม่รู้แหละว่าดรเฮโดอยู่ที่ไหนนะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวนะครับจะตามไอ้แมลงนี้ไปแหละจะได้รู้นะครับที่อยู่ดรเฮโดสักทีโดยการจะซ้อนแผนนะครับที่จะตามตัวนะครับแมลงสื่อสารนี้ไปและไมอาสาตัวแหละครับว่าจะเป็นคนจับนะครับดรเฮโดเองนะครับโกเทนก็เลยรู้สาเหตุแหละครับว่าทำไมการไมนั้นถึงชวนทรังนะครับไปงานเลี้ยงจนถึงวันงานนะครับทรังเนี่ยก็มากับไมนะครับทรังเนี่ยใส่สูทมาซะหล่อเลยส่วนไมนั้นนะครับใส่ชุดเป็นแนวอัศวินเล่นเอาสาวๆนะครับที่แอบชอบในตัวของทรังอยู่เนี่ยถึงกับงึดเลยแหละครับว่าแม่เป็นคู่แข่งเนี่ยที่น่าจะแข็งแกร่งจริงๆเลยส่วนโกเทนนั้นนะครับก็พยายามถามไมแหละครับคิดว่านายดรเฮโดเนี่ยจะมาที่นี่จริงเหรอจะมาทำไมในที่งานเลี้ยงแบบนี้ซึ่งปรากฏว่านะครับหน้าเวทีเนี่ยมี2ติ่งนะครับคลีนก็อตเนี่ยกำลังเฝ้ารอดูคลีนก็อตอยู่ก็จะมีทรังนะครับกับดรเฮโดนะครับที่ยืนกันแบบหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเพื่อจะรอดูนะครับซูเปอร์ฮีโร่ที่เขานั้นชื่นชอบอย่างคลีนก็อตโดยดรเฮโดก็ถามทรังแหละครับว่าเนี่ยนายเนี่ยก็เป็น big fan เนี่ยของคลีนก็อตด้วยเหรอทรังก็บอกแหละครับว่าโอ้โหโคตรจะ big fan พันธุ์แท้เลยล่ะนะครับซึ่งทางด้านของดรเฮโดนั้นก็บอกว่าเขานั้นก็เหมือนกันแล้วก็โชว์เสื้อยืดคลีนก็อตนะครับซึ่งทรังก็บอกอิจฉามากๆเลยนะครับแต่ดรเฮโดก็บอกแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีตัวที่มีลายเซ็นด้วยนะแต่ถูกขโมยไปครั้งนี้ก็เลยมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อต้องการลายเซ็นใหม่แต่ปรากฏว่านะครับพูดไปทันขาดคำนะครับไมปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับหยิบปืนขึ้นมาเพื่อทำการขู่นะครับดรเฮโดแต่หนึ่งในเจ้าเบต้านั้นได้ทำการมาขวางเอาไว้นะครับบอกว่าอย่าเล่นอาวุธที่มันร้ายแรงแบบนี้สิเจ้าหนูและทันใดนั้นเองนะครับตำรวจก็มาลงนะครับที่งานปาร์ตี้ครั้งนี้ซึ่งนำทีมโดยคูริลินนะครับในการมาที่งานปาร์ตี้ครั้งนี้โดยข้อหานะครับที่ตำรวจอย่างคูริลินตั้งนะครับให้ดรเฮโดก็คือนะครับข้อหาที่ผมนั้นจะต้องจับตัวคุณเพราะว่าคุณนั้นขโมยศพจากห้องจิตซึ่งดรเฮโดนั้นนะครับจึงรีบหนีนะครับพร้อมกับเบต้านะครับแล้วก็บอกเลยแหละว่าตำรวจนะไม่มีทางจับเขาได้หรอกโดยตำรวจในตอนนี้ก็ได้ถามคูริลินแหละครับว่าจะเอายังไงดีคูริลินจะให้แบบว่าเครื่องบินตามเลยหรือเปล่าแต่คูริลินบอกว่าไม่ต้องหรอกพวกมันไม่น่าจะกลับรังของมันเดี๋ยวเขานั้นจะตามไปด้วยตัวคนเดียวน่าจะเรื่องที่ดีกว่าและการถูกตัดไปที่ทรังกับไมนะครับโดยไมก็บอกเลยแหละว่าเธอน่ะรู้อยู่แล้วนะครับว่าทรังน่ะเป็นไซย่า X1 ซึ่งเธอก็บอกแหละครับว่าก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าทรังที่เธอชอบกับทรังที่มีในโลกนี้เนี่ยมันคนละคนกันเพราะในโลกนี้เนี่ยก็มีนายเพียงแค่คนเดียวเล่นเอาทรังถึงกับเขินเลยแหละครับกับคำพูดของไมนะครับ feel แบบว่าไมพูดแบบว่าทรังของฉันเนี่ยก็มีแค่นายคนเดียวในโลกนี้ ซึ่งไมค์ก็บอกแหละครับว่าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นสักหน่อย เหตุการณ์ถูกตัดไปที่คูริรินนะครับที่กำลังไล่ตามนะครับดรเฮโดอยู่นะครับก็มีทรังกับโกเทนเนี่ยมาช่วยในการไล่ตามด้วย โดยคูริรินนะครับก็อธิบายทรังกับโกเทนได้ฟังแหละครับว่าดรเฮโดนั้นเนี่ยเป็นหลานนะครับของดรเกโรผู้ที่สามารถนะครับสร้าง android มาได้ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับซึ่งทรังนะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นก็รู้ได้เลยแหละครับว่าคงเกิดเรื่องไม่ดีแน่นอน ซึ่งในระหว่างนั้นเองคูริลินนั้นก็ได้รับรายงานแหละครับว่าตอนนี้นดรเฮโดเนี่ยซ่อนตัวอยู่ที่ฐานทัพเรดริบบอนคูริลินนะครับก็เลยบอกให้โกเทนกับทรังเนี่ยไปช่วยในการต่อสู้ทั้งสองคนเนี่ยเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ดีใจสุดๆเลย เพราะในตอนนี้เขานั้นได้กลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ตัวจริงเสียทีนะครับกับภารกิจในการต่อสู้ระดับฮีโร่ในการปราบเหล่าร้าย ซึ่งเมื่อไปถึงนะครับทรังโกเทนแล้วก็คูริรินนะครับทั้ง 3 คนเนี่ยสามารถจัดการนะครับลูกน้องของดรเฮโดลงไปได้นะครับโดยทั้งกับโกเทนเนี่ยก็กลายร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วก็ต่อยทะลุลูกน้องของดรเฮโดลงไปนะครับก็ทำให้นะครับดรเฮโดแล้วก็พรรคพวกนั้นก็ถูกจับกุมนะครับด้วยความพ่ายแพ้ ซึ่งในตอนนี้ก็ได้มีการเฉลยด้วยแหละครับว่าสิ่งนะครับที่ถูกซ่อนเอาไว้ในแผ่นดิสนั้นก็คือนะครับลายเซ็นของคลีนก็อตนั่นเองที่ดรเฮโดนั้นได้ทำการถ่ายนะครับกับคลีนก็อตนะครับและแน่นอนนะครับหลังจากนั้นดรเฮโดก็ถูกจับเข้าคุกไปนะครับและนี่นะครับก็จะเป็นเหตุการณ์ของ movie ดราก้อนบอลซุปเปอร์ซุปเปอร์ฮีโร่จึงทำให้ในบทหน้านี้นะครับจะเป็นบทนะครับของ movie ดราก้อนบอลซุปเปอร์ซุปเปอร์ฮีโร่ที่เรานั้นจะได้รับชม ซึ่งแน่นอนก็อาจจะมีความแตกต่างบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะก็เฝ้ารอในการรับชมได้เลย แล้วก็เหมือนเดิมนะครับอยากจะรับชมอะไรเกี่ยวกับมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับในที่สุดก็เข้าสู่นะครับบทของ movie แล้วนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ